เฮ้ย เธอ ฟอง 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 โถ่เว้ย
คุณยงเข้ามาทำไมคะ
ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
คุณยงออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมคะ
แต่นี่เป็นบ้านฉันนะ
แต่นี่มันก็ห้องของหนูนะคะ อีกอย่างถ้าคุณเปิ้ลไม่เห็นเข้ามันจะดูไม่ดีนะคะ
มันจะดูไม่ดียังไง
ก็
ฉันมาคุยกับเธอดีๆแท้ๆ แต่เธอเอง ทำตัวไม่ดีต่างหาก
อย่านะคะคุณยง อย่านะคะ
อย่าดื้อกับฉันเข้าใจไหม
ฟอง งั้นฉันเข้าไปนะ
คุณเปิ้ลคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ฟองกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ คุณเปิ้ลมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เธอเรียกฉันคุณเปิ้ลทำไมเนี่ย นี่เธอเป็นอะไร ฉันขอเข้าไปคุยในห้องหน่อยนะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
พอดีว่าเมื่อเช้าฟองเจอหนูอยู่ในห้องอะค่ะ ฟองกลัวว่าถ้าคุณเปิ้ลเจอ จะตกใจเอาอะค่ะ
ฮะ หนูเหรอ
คุณเปิ้ลมีอะไรให้ฟองช่วยหรือเปล่าคะ บอกฟองมาได้เลยค่ะ
อ๋อ ใช่ คือฉันเมนมา แล้วก็ฉันทำที่นอนเลอะไปหมดเลย เดี๋ยวเธอช่วยไปทำความสะอาดให้หน่อยนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ เรื่องแค่นี้เอง อีกอย่างมันเป็นหน้าที่ของฟองอยู่แล้วค่ะ
เรื่องแค่นี้เองเหรอ
เรื่องแค่นี้ที่ไหนล่ะ เรื่องแบบนี้น่าอายจะตาย ที่ฉันไม่กล้าบอกคุณยุงเขาก็เพราะว่าฉันอายเขาอ่ะ
แหม ที่แท้ คุณเปิ้ลก็ อายคุณยุงนี่เอง
ก็ใช่นะสิ
ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวฟองจะไปทำความสะอาดที่ห้องคุณเปิ้ลให้นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ผู้หญิงอายแสดงว่าผู้หญิงรัก แบบเนี้ย ต้องรีบจัดการซะแล้ว
ฟอง ฉันขอบใจแกมากเลยนะ
เธอไม่ต้องขอบใจฉันหรอก เธอก็เนียนใช่ย่อยเลยนะ
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องเมื่อกี้ซะหน่อย
เอ้า แล้ว เธอขอบใจเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่เธอสอนให้ฉันแกล้งทำเป็นร้องไห้ไง
แล้วเป็นไง ได้ผลใช่ไหม
ได้ผล เมื่อคืนน่ะไอ้แก่ตันหักกลับนั่นน่ะ มันหงุดหงิดเป็นบ้าเลย แล้วมันก็วิ่งออกจากห้องไปเลยอะ
เธออย่าลืมนะ ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เวลาเธอจะพูดอะไรหรือจะทำอะไร เธอควรต้องระวังให้มากกว่านี้ เข้าใจไหม
อืม ฉันเข้าใจเล่า
แล้วเธอได้คิดไว้หรือยังล่ะว่าถ้าเธอหนีออกไปจากที่เนี่ย เธอจะไปอยู่ที่ไหน
ยังเลยอะฉันยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน
อ้าว
อืแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีที่ไปจริงๆ ฉันอาจจะกลับไปอยู่ที่เดิมก็ได้
ที่เดิม สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยนะ
อืม
เปิ้ลเธอห้ามกลับไปอยู่ที่เดิมเด็ดขาดเธอเข้าใจไหม
ทำไมอะ ที่นั่นเขาก็ใจดีกับฉันมากเลยนะ
คุยอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ
คุณยุงคะ
เธอมีอะไร
เอ่อ คุณเปิ้ลเขาเมนมาละค่ะ
แล้วไงมันมาแล้วไง
คือว่า คุณเปิ้ลเขาอายเขาไม่กล้าบอกคุณยุง ให้ไปซื้อ
ซื้ออะไร
ผ้าอนามัยค่ะ
โอ้ย พวกผู้หญิงนี่มันเรื่องมากจริงเลย ฟอง
คะคุณยุง
ต่อไปอ่ะ เธอช่วยไปซื้อของใช้ส่วนตัวให้เปิ้ลคนหน่อยนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เสียลมจริงๆเลย
ไปแล้ว
โอ้ฉันกลัวมากเลยอ่ะ เธอช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ทีนะ
ได้ ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่ เธอไม่ต้องกลัวนะ
ช่วยฉันช่วยด้วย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 ช่วยฉันนะ ช่วยด้วยช่วยฉันนะ ฟอง
เธอรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะ อ่ะ นี่โทรศัพท์ เดี๋ยวฉันทำธุระอะไรเสร็จ ฉันจะรีบโทรหาเธอนะ
แล้วทำไมเราไม่รีบหนีไปด้วยกันล่ะ
ไม่ได้ ถ้าเราสองคนหนีไปด้วยกัน เราสองคนซวยแน่ เอาเป็นว่าเธอรีบหนีไปก่อนเถอะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันเอาตัวรอดเองได้
ก็ได้
ไป รีบหนีไปได้แล้ว เดี๋ยวมันไม่เห็นเธอเข้า
เธออย่าลืมโทรหาฉันนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณยุง ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันช่วยคุณเปิ้ลไม่ได้ เมื่อกี้มีโจรขึ้นบ้าน แล้วเขาก็จับคุณเปิ้ลไปด้วยนะคะ
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะ
นี่ไง ฉันจับโจรได้แล้ว ไปไหน
ปล่อยฉันอีกกันนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ฉันไม่น่าเสียเงินไปซื้อยีเด็กนั่น มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลย เพราะว่า ฉันก็มีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย <laughs> เธอไม่ต้องดิ้นให้เหนื่อยหรอก เพราะว่ายังไง เธอได้เหนื่อยกว่านี้แน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แกเองเหรอ ที่เป็นคนพาตำรวจหญิงคนนี้มา
ใช่ แกปล่อยฉันตั้งอยู่
แกโดนจับแล้ว
แกมาจับฉันเรื่องอะไร ฉันไม่ทำอะไรผิดสักหน่อย โอ๊ย ลุก
ข้อหาแกมันยาวเป็นหางว่าวเลยเล่าวันนี้ก็คงไม่หมดหรอกไปคุยกันต่อที่โรงพักนู่นไป
งั้นแกก็ไปจับคนที่ขายสองคนนี้มาด้วยสิไม่จับฉันคนเดียวได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกใครทำผิดน่ะฉันไม่ปล่อยไว้แน่ไปได้ละ
ระวังตัวดีๆพวกแก
ยังจะกล้าปากดีอีกแกนี่มันน่าจะโดนอีกสักทีสองทีดีไหม
คุณตำรวจคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันกับเพื่อนของฉันไว้อะค่ะ
ใช่ค่ะ คุณตำรวจคะ ถ้ามีอะไรให้พวกเราช่วยอ่ะบอกได้เลยนะคะ พวกเรายินดีค่ะ
งั้น พรุ่งนี้เช้าพวกเธอสองคนอย่าลืมไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยล่ะ พวกเธอเป็นอะไรกันหรือเปล่า
เออ คุณตำรวจคะ พวกเราสองคนขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร คืนนี้พวกเธอก็พักกันที่นี่ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยไปก็ได้
พวกเราสองคนไม่มีที่นอนแล้วค่ะ เราสองคนไม่มีบ้าน พวกเราสองคนขอไปนอนที่โรงพักได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงคืนนี้พวกเธอก็นอนกันที่นี่ไปก่อน ส่วนเรื่องบ้านใหม่ของพวกเธอน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ
ขอบคุณนะคะ
ไป
ต่อไปเนี้ยเราจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมแล้วนะ